ทีมข่าว Smart News นะคะได้มีโอกาสไปพูดคุยกับหัวหน้าชุดโครงการวิจัยลดภัยพิบัติจากเหตุแผ่นดินไหวในประเทศไทยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือว่าสกวที่ท่านนั้นจะมาวิเคราะห์เรื่องของเหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นทั้งที่ญี่ปุ่นและเอกวาดอร์ไปติดตามจากคุณนิติการค่ะ
เราเตือนภัยไม่ได้ ปัจจุบันประเทศอื่นก็ทำไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่นแผ่นดินไหวที่เชียงราย หลังจากที่มันเกิดขึ้นคลื่นแผ่นดินไหวเนี่ยวิ่งมาถึงผิวดินเนี่ยมันใช้เวลาแค่ สองถึงสาม วินาที กรมอุตุใช้เวลา ห้า นาทีกว่าจะรู้ว่ามันขนาดเท่าไหร่ เรารู้หลังจากที่มันเกิดแล้ว
คุณผู้ชมคะตลอดช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมานอกจากความสูญเสียในประเทศไทยจากอุบัติเหตุแล้วนะคะยังถือว่ายังมีภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ทั่วโลกโดยเฉพาะเหตุการณ์แผ่นดินไหวในช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก เมษายนที่ผ่านมาทั้งที่เมียนมาญี่ปุ่นแล้วก็เอกวาดอร์นะคะมีขนาด หกจุดสอง ถึง เจ็ดจุดแปด ทีเดียวและเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นพร้อมๆกันแล้วก็สร้างความกังวลให้กับคนไทยเป็นจำนวนมากในเรื่องนี้ในวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดอกเตอร์เป็นหนึ่งวานิชชัยจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยนะคะมาร่วมพูดคุยกับเราในกรณีนี้กันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะตลอดระยะเวลาเจ็ดวันในสัปดาห์ที่ผ่านมาเหตุการณ์แผ่นดินไหวรุนแรงถึงสามครั้งในสามประเทศเหตุการณ์เหล่านี้มีความเชื่อมโยงกันหรือเปล่าคะ
ผมเชื่อว่าไม่มีความเชื่อมโยงนะฮะ เหตุการณ์สามเหตุการณ์เนี่ยในแต่ละเหตุการณ์เนี่ยมันก็เกิดในพื้นที่ที่มันเคยเกิดแผ่นดินไหวขนาดนี้มาแล้ว นะฮะไม่ว่าจะเป็นที่พม่าที่ญี่ปุ่นหรือว่าที่เอกวาดอร์มันมันมันไม่ใช่เหตุการณ์หนึ่งมากระตุ้นให้เกิดอีกเหตุการณ์หนึ่งมันเกิดอยู่ในแนวที่มันมีพลังมัน
แต่ว่าจากช่วงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นพร้อมกันสามเหตุการณ์พร้อมๆกันมีอะไรที่ถือว่าเป็นนัยสำคัญไหมคะ
ปกติในในในแต่ละปีเนี่ยก็มีแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดถึงเจ็ดจุดเก้า เนี่ยประมาณ สิบห้า ลูกถึง ยี่สิบ ลูกอยู่แล้ว มันหมายถึงว่าแต่ละเดือนเนี่ยอาจจะมีสักลูกสองลูก บางบางเดือนอาจจะมากหน่อยอาจจะประมาณสามลูกห้าลูก บางเดือนอาจจะไม่มีเลย แต่ว่า มันที่ที่ยังเป็นต้องเป็นห่วงอยู่ก็คือว่า แผ่นดินไหวอันตรายบางรูปแบบเนี่ยมันเกิดขึ้นในเมืองไทยได้ นะฮะ แผ่นดินไหวอย่างที่พม่าแบบเจ็ด หกจุดเก้า ริกเตอร์แล้วอยู่ลึกลงไปมากอันนั้นก็เกิดไม่ได้ในเมืองไทยเพราะแผ่นดินไหวในเมืองไทยเป็นแผ่นดินไหวที่ตื้นหมดแผ่นดินไหวที่คุมาโมโตะที่ญี่ปุ่นเนี่ยประมาณเจ็ดริกเตอร์เนี่ยแล้วเป็นแบบตื้นๆเนี่ย แล้วเกิดจากรอยรอยรอยแตกรอยร้าว ภายในแผ่นเปลือก แผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นนี่เป็นแบบที่เกิดขึ้นในเมืองไทยได้
ปัจจุบันนี้นะคะเทคโนโลยีในเรื่องของการเฝ้าระวังแล้วก็การเตือนภัยในเหตุการณ์แผ่นดินไหวทั้งหมดในประเทศไทยปัจจุบันมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนคะ
เราเตือนภัยไม่ได้ นะฮะเราเฝ้าระวัง เหมือนเราเฝ้าระวังการเกิดสึนามิเราทำไม่ได้ นะฮะ สึนามินี่เกิดจากแผ่นดินไหวพอเกิดแผ่นดินไหวแล้วเราตรวจพบแผ่นดินไหว เราถึงบอกว่าโอเคแผ่นดินไหวอยู่ในทะเลอาจจะทำให้เกิดคลื่นสึนามิ กว่าคลื่นจะวิ่งเข้าฝั่งใช้เวลาสองชั่วโมง เราเตือนได้แต่การการที่จะมา ตรวจจับแผ่นดินไหวแล้วเตือนว่าแผ่นดินไหวกำลังจะเกิดขึ้นนะ อันนี้ทำไม่ได้ วิธีที่ดีที่สุดก็คือ ตัวอาคารบ้านเรือนต้องแข็งแรง อาคารไม่เป็นไร คนก็ไม่เป็นไรกฎหมายก็ตอนนี้เรามี มาตรฐานที่ให้รายละเอียดเชิงวิศวกรรมหรือรายละเอียดว่าควรจะต้องออกแบบอาคารต้านทานแผ่นดินไหวยังไงตอนนี้เรามี แต่ว่าการควบคุมให้การสร้างอาคารเป็นไปตามกฎหมายตอนนี้เราค่อนข้างหย่อน ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นจะต้องมีการปรับปรุง นะฮะทำให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีความเข้าใจ ในในเรื่องการทำให้อาคารทนแผ่นดินไหวเนี่ย ต้องต้องมีการยกระดับความรู้ ต้องต้องมีการสอนเรื่องพวกนี้ในในในมหาลัย